สวัสดีค่ะทุกคนหนูลินสวัสดีค่ะก่อน พุทธเจ้านี่หนูลินจะมาไหนนะ ตอนนี้เป็นคลิปต่อจากคลิปกินกาแฟนะเพราะว่าแม่จอยงอนเราก็เลยพาแม่จอยมาเที่ยวที่ม่อนแจ่ม หน้าบานเหมือนกระด้งเลยแม่จอย อันนี้เรามาอยู่ม่อนแจ่มกันนะเรามาที่จอดรถตรงสวนเอเดนนะครับ แล้วก็พ่อจะเอาล้อไปวิ่งกับเพื่อนๆนะกับลุงออสกับนักกอล์ฟนะครับแต่ทีมงานยังไม่มากันเลยเรามาจอดรอกันตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะ โอ้ยระวังตกนะลูก
โอ้ยคุณพ่อ
ระวังตกรถนะ
น่ะ มานี่มานี่
เมื่อกี้ก็เป็นบรรยากาศสวนเอเดนนะครับเรามาจอดตรงสวนเอเดนนะเดี๋ยวพ่อขึ้นไปวิ่งล้อก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน อยู่กันสองคนแม่ลูกนะปูเสื่อนอนหลังรถนะครับ โอเค คุณแม่จอยเป็นไงบ้าง ดีใจไหมที่ได้มา
ครับ
ดีใจมากๆเลยใช่ไหม โอเคนะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆขึ้นไปเที่ยวข้างบนกันนะครับ ดีใจไหม ดีใจไหมเธอ ดีใจใช่ไหมดีใจค่ะ
เธอกำลังหลับนะเนี่ย
เอาเลย ฮะ
ดูกันสิ
ลองแก่งให้เป็นอย่างนี้ก็พอละ
มาไหมครับมาไหมครับ
นะ
ขนาดลูกก็โตๆนะ
เออ
เดี๋ยวก่อนว่า ตอนนี้เราก็กลับมาอยู่บ้านแล้วนะครับทุกคน คือเราจะมาเล่าเรื่องว่า เราไปเจออะไรมาบ้างนะวันนี้พ่อก็ขี่ล้อเดียวกับ ลุงออสกับนักกอล์ฟนะลูก แล้วก็ เราก็นัดเจอกันที่บริเวณลานจอดรถสวนเอเดน ม่อนแจ่ม หนูกับแม่จอยก็ตามคลิปเปิดตะกี้นะว่าหนูกับแม่จอยก็นั่งอยู่ในรถนอนอยู่ในรถแล้วก็ เดินตองแตงตองแตงแถวๆนั้นรอพ่อนะนานไหมแม่จอยที่พ่อไปอะครับ
ตั้งแต่9:30
9:30ที่ไหนเราไปถึงนั่น 9:30กว่าจะขึ้นไปก็เกือบ 10 โมงแล้วใช่ไหมครับ ถึงกี่โมงนะ บ่ายสอง 3-4 ชั่วโมงมันเหมือนแป๊บเดียวนะมันก็แบบมันเพลินมากเลยนะก็พ่อก็กับ ทีมงานเนี่ย ลุงออสกับน้ากอฟเนี่ยก็ขี่ล้อเดียวขึ้นไปที่ม่อนล่องกัน เราก็ มันก็จะมีดอยนะแต่ก่อนหน้าที่เขาจะมาเนี่ยพ่อเนี่ยคนเดียวเนี่ยก็ขี่ ล้อเดียวเนี่ยไปที่ ม่อนแจ่มนะก่อนคนอื่นเลยแล้วก็มันก็จะมีรถเฟอร์รี่ของ ชาวไทยภูเขานะครับที่เขาแบบ เป็นไม้นะ แล้วก็จะมีรถเนี่ยขี่ลากล้อเนี่ยขึ้นไปบนดอย เสร็จแล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ย ขี่รถคันนี้ลงเจริญดอยลงมาเนี่ย ก็ดอยมันประมาณสัก200 เมตรอะคุณแม่ ใช่แล้วก็ลงมาหลังจากนั้นพ่อก็ขี่ลงไปรอลุงออสกับน้ากอฟที่บริเวณสวนเอเดนสักพักเขาก็ทยอยกันมาน้ากอฟมาก่อนแล้วลุงออสตามมานะครับ ก็ รอลุงออสกับน้ากอฟแต่งตัวเนี่ยก็นานพอสมควรนะโอ้ยอุปกรณ์เยอะ เสร็จแล้วเราก็ไปทาง หาทาง GPS อะ GPS ก็นำทางเราไปนะก็ผ่าน สถานที่ต่างๆเนี่ยเราก็จะขึ้นให้เพื่อนๆดูนะก็จะเป็นคลิประหว่างที่เราพูดกันเนี่ยแล้วก็มีทางลูกรังด้วยทางดินด้วยนะทางลูกรังนี่แบบลูกรังมากๆเลย แบบ มหาโหดอ่ะเดี๋ยวเราให้ชมคลิปกันก่อนนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปที่ ม่อนแจ่มนะครับ ม่อนแจ่มจะเป็นม่อน original มากเลยเรารู้จักม่อนแจ่มกับ ที่นี่นะแล้วก็กับม่อนแจ่ม ที่ คือไม่ใช่ควรจะไปม่อนแจ่มก่อนแล้วก็หลังจากนั้นไปก็จะมีม่อนล่องม่อนภูฟ้าม่อนอะไรเยอะแยะเป็นร้อยม่อนเลยนะตอนนี้นะครับกว้างมากๆเลย แต่เริ่มต้นคือม่อนแจ่มอย่างนี้ก็จะขี่ล้อไปที่ม่อนแจ่มก่อนนะครับ ตอนนี้ขี่ล้อรอ พี่ออสกับ กอล์ฟนะครับ ตอนนั้นสองล้อนั้นยังไม่มาก็เลยขี่ขึ้นมาวนๆเล่นก่อน ตอนนี้ก็ตัดภาพกลับมาที่
สบายมากเนาะความร้อนไม่ขึ้นหรอกอากาศมันเย็น
พี่ออสกับกอล์ฟมา เจอกันแล้วนะครับเราก็จะไปม่อนล่องกัน ก็จะงดบรรยายนะครับให้ดูภาพกันไปเพลินๆนะครับ
กำลังขึ้นเขาอย่างต่อเนื่อง ขึ้นช่วงแรกๆนี่ดีครับ เครื่องยังไม่ร้อนมาก โอ้
แซงไปแล้วแซงไปแล้ว แซงไปแล้วครับ นี่มากันสองคัน มา แม่กำ ม่อนแจ่ม เจอลูกรังแล้วนะครับ
อันนี้เขามาเทใหม่นะแต่ก่อนเป็นลูกรัง
อ๋อยัง <laughs> ลูกรังนิดเดียว นี่เราไต่ระดับความสูงมาเยอะเลยนะครับ
นี้เนี่ย 10 โมง
ม่อนล่อง3 กม.
ม่อนล่องอีก3 กิโลนะครับตอนนี้10 โมงมีหมอกนะครับ สวยมาก ถ้าเราเลี้ยวซ้ายเนี่ยเราจะไปที่ม่อนแจ่มนะครับ
อ๋อเดี๋ยวขาลงขากลับนะครับ อันนี้เราก็มาถึงม่อนล่องแล้วนะครับทุกคน เรามาดูสิ่งมหัศจรรย์บนม่อนล่องก่อนนะครับ กองขยะกองเบ้อเร่อเลยนะครับโอ้นักท่องเที่ยวขึ้นมาแล้วแบบไม่ยอมมาลงไปนะ ไป ตามพี่ๆล้อเดียวไปนะครับ ตื่นเต้นกันใหญ่เชียว ตื่นเต้นกันใหญ่เชียวมันจะสักเท่าไหร่ ระวังล้อกิ้งนะ <laughs> ล้อกิ้งนี่เก็บยังไง มันจะสักเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหสวยมากเลยนะครับเรามาเจอแบบหมอกพอดีเลยนะ
เราจะเอาล้อมาเรียงตรงนี้แล้วถ่ายกัน
ระวังล้อกิ้ง
ไว้อะไรล้อนะครับ
ล้อกิ้งสละล้อนะ แล้วเอานู้นก็เป็นม่อนแจ่มนะเป็นไอ ที่พักนะครับเรามาไกลกันมากเลยนะ โอ้ข้างบนนู่นแหละข้างบนนู่นไปได้ไหมครับพี่ออสข้างบนพุ่นกับมีถนนไปนะครับปลายดอยป่ะ
เราจะไปตรงนู้นม่อนล่องจริงๆป้ายเขาอยู่ตรงนู้น
อันนั่น <laughs> อันนี้ยังไม่ใช่ม่อนล่องนะครับทุกคน
ตอนนี้เราก็มาถึงม่อนล่องกันแล้วนะครับ
ที่ป้ายม่อนล่อง สู้ๆครับ มีแรงสังหรณ์อย่างนั้น
ต้องบักกำกล้องว่ามันจะเสียศูนย์
ต้องมี ผมถือกล้องให้ไง
ต้องบักกำกล้อง
ลองเพราะว่าข้างขวาก็เจ็บอยู่ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ลื่นตรงนั้น ถ้าพี่ลงตรงนี้ ลัดไปทางนู้น
เราตรงนี้ไปทางนี้แต่ลงนี่ได้อยู่ฮะ มันจริงเกิน
ได้อยู่ได้อยู่
ต้องประมาณผมเนี่ยลง
แต่ทิ้งขนาดเลย
จริงเกินฮะ อันนี้ตรงผมเนี่ยผมบอกแล้วเหรอตรงผมเนี่ย
แค่จะยืนอยู่เฉย
ยืนยังพอมาได้นะ
ๆเดี๋ยวนะดูลาย
ตัวนี้ได้อยู่ฮะ อาจารย์ออสนะครับ สบายมากอ้อหอ ไม่มีปัญหาครับ ยาวๆเลยครับ ขณะอาจารย์ออสยังเป๋นี่ผมจูงดีกว่า โอเคผ่านเอาล้อตัวเองอยู่ข้างบน โอเค ตอนนี้ เขาจะขี่ลงมากันนะครับเพราะมันสูงมากๆเลยเดี๋ยวเราดูนะครับว่า ท่านประธานก๊อฟจะขี่ลงตั้งแต่ต้นจนจบได้หรือเปล่านะครับ ท่านประธานเงียบเลย หาแล้วนะ โอ้โห V11 มันไม่ธรรมดานะครับ V11 มันไม่ธรรมดานะครับ โอ้โห ท่านประธานต้นจนจบเลยนะครับเนี่ย สุดๆฮะ
ตอนนี้เราก็หาทางกลับกันนะครับ เราก็จะกลับอีกทางหนึ่งนะครับ ซึ่งทางเส้นนี้มันลื่นมากๆเลยนะครับ เพราะว่า ฝนตกแล้วก็เป็นป่าชื้นด้วยนะครับ ถนนมันจะลื่นแบบ ล้อฟรีเลยอ่ะต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมากเลยนะครับ
อุ้ยมีน้ำตกด้วย ฝายแมว
ตะกี้เพื่อนๆก็จะเห็นคลิปแล้วนะครับว่าทางนี้มันโคตรมหาโหดเลยนะครับ
หนูไอรินใส่รองเท้าก่อนลูก
เอ๊ะใส่รองเท้าก่อน <laughs> มันโหดมากๆเลยแต่มันก็คุ้มค่าที่เราได้ขึ้นไปนะครับพอดีคือเราขี่ล้อเดียวมาเนี่ยต้องใช้เวลาในการฝึกฝนเนี่ยหลายเดือนมากเลยกว่าจะขี่แบบนั้นได้ขี่แบบที่เพื่อนๆได้เห็นเมื่อสักครู่นะครับ ขี่ได้ก็ยังต้องพัฒนาไปอีกเพราะว่าบางทีเราไปเจอดินไปเจอสถานที่ไปเจอถนนที่แปลกๆเนี่ย เราก็ต้องล้มลุกคลุกคลานกันบ้างนะก็จะมีล้มลุกคลุกคลานกันเป็นเรื่องปกติของคนขี่ล้อเดียวอยู่แล้วว่า เวลารถสองล้อเนี่ยเวลารถมอเตอร์ไซค์เวลาล้อมันฟรีล้อมันปัดเนี่ยเราก็ยังเอาขาเนี่ยประคองได้ยังมีอีกล้อหนึ่งช่วยประคองแต่ล้อเดียวเนี่ยพอมันฟรีปุ๊บ มันก็จะล้มไปเลยนะครับมันก็จะล้มไปเลยเราต้องรีบสละเครื่องแล้วก็กระโดดลงแล้วค่อยมาปกนี่ภาษาอังกฤษภาษาไทยว่าไงแม่ มายกขึ้นนะมายกขึ้นตั้ง แล้วก็ขี่ไปใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็กลับมาถึงบ้านแล้วใช่ไหมระหว่างทางเราก็แวะทานข้าวนะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ มันติดกับน้ำตกแม่สาติดกันเลยนะครับแต่น้ำมันไม่ใสเพราะฝนมันตกข้างบน น้ำจะขุ่นๆหน่อยก็เลยไม่ได้พาหนูไอรีนลงไปเที่ยวนะ ก็คลิปนี้ก็สนุกมากเลยนะครับเดี๋ยว เรา
ลูกใส่รองเท้าก่อนค่ะ
รอพี่ออสทำคลิปเสร็จเนี่ยเราก็จะเอาคลิปมาแปะที่เพจเรานะครับให้เพื่อนๆได้ดูกัน งั้นวันนี้ก็ขอถือโอกาสร่ำลาเพื่อนๆ
ให้พ่อจ๋าให้พ่อจ๋า
ไปนะคะหนูไอรีนสวัสดีเพื่อนๆพ่อหน่อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหนเราก็จะ นำเสนอให้เพื่อนๆชมอีกนะคะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะอีกรอบสิสวัสดีค่ะจ้า บ๊ายบายครับทุกคน